Corner. His name is Ritthiasung Sitjasingh from KunYuam แม่ฮ่องสอน Province, 57 kilogram. And the blue corner, his name is แสงมรกต ศักดิ์ประมวล from แม่แตง District, เชียงใหม่ Province, 57 kilogram. You referee อาจารย์กฤตนัยชูวงศ์พร้อมแล้วขอเชิญไหว้ครูรำมวยค่ะ
สำหรับตอนนี้เราก็ก้าวเข้ามาถึงมวยคู่ที่ 5 ในรายการสำหรับคืนนี้แล้วนะครับ ระหว่าง ฤทธิ์อสูรศิษย์จ่าสิงห์นะครับวันนี้มาน้ำหนัก 57 กิโลกรัมจากอำเภอขุนยวม อยู่มุมแดงนะครับพบกับแสงมรกตศักดิ์ประมวล มาน้ำหนักเท่ากันนะครับ 57 กิโลกรัมจากอำเภอแม่แตง สำหรับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับก็สิบเอกจิตนัยชูวงศ์หรือว่าจงอังป่าศักดิ์อบจแม่ฮ่องสอนตอนนี้ ตอนนี้อยู่ สังกัดอยู่ที่ค่าย สวนประดิษฐ์อำเภอปายของเรานะครับ สำหรับกรรมการให้คะแนนก็ มี มวยใหญ่พิพัฒน์สมนัส
อาจารย์
บวรนะครับหรือว่าพญามดเกียรติสอยิมนะครับแล้วก็อาจารย์จรัสยานะนะครับ สำหรับกรรมการ จับเวลาก็คือ หัวหน้าทีมนะครับ อาจารย์
สุทธิศักดิ์สาโทค่ะ
สุศักดิ์ ครับ
มวยครูรำมวย is a traditional Muay Thai little performed before the fight. It is a moment where the fighter show respect and gratitude to their teachers.
สอนครับ เพชรฤทธิ์อสูรศิษย์จ่าสิงห์ มุมแดงพบกับแสงมรกตศักดิ์ประมวลน้ำเงินนะครับ
Round one, fight. Kick. Kick.
Punch. Focus. Kick. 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 Punch. Kick. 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 Focus. Kick. Punch. Knee. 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 Kick. Kick. Focus. Punch. Kick. Punch. Kick. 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 Punch. Punch. Knee. Knee. Kick. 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 Punch. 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 Knee. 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 Punch. Kick. Kick. Punch. Kick. Go. เข้ามุมกลางค่ะ เข้ามุมกลาง เข้ามุมกลาง Round one is over. โอ้โห
ก็เลยว่าได้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ว่า
ใช่ค่ะ
ยังไม่เคยมีชิงแชมป์มวยไทยของเรานะครับ อันนี้ก็มงคลกันแว่นนะครับจัดให้นะครับวันที่31มกรานะครับมาชม
Round two, fight.
แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้แก่นักมวยนะครับมาชิงแชมป์มวยไทยนะครับ
Punch.
มวยไทยกับมวยฝรั่งนะครับ
มวยไทยมวยไทย
มวยไทย
คนไทยกับต่างชาติ
มวยไทยกับต่างชาตินะครับมาชิงแชมป์กันในวันที่ 31 มกราคมนะครับ
Punch
ก็พี่น้องแฟนมวยก็บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ
ไวมากนะคะแฟนมวยต้องจับตาดูค่ะตอนนี้ค่ะ Punch Kick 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 โอ้เข้ามุมกลางค่ะ White corner please white corner please เรียบร้อยแพ้สนามค่ะแพ้สนามค่ะ
โดนหน่อยนะครับ โดนแตะโดนติ หรือมันจะมีเส้นกระตุกนะครับเส้นกระตุก
The winner is Red Corner. Congratulations for ฤทธือสูร ศิษย์จ่าสิงห์ It's been by